สนามบินไม่ได้อยู่แถวนี้เหรอวะป้า หนูลืมคาดเบลหนูจะตุย สนามบินที่ตีลิงมันไม่ได้อยู่แถวนี้เหรอ
ขอบคุณสำหรับการติด
สนามบินอยู่ไหนวะแถวนี้ปะ แถวนี้แหละใช่ปะวะ ทุกคน สนามบินอยู่ไหนวะ สนามบินล่างที่ตีลิง เดี๋ยวนี้ปะ ใช่ไหมหนูมาถูกอยู่ใช่ไหมถูก
พี่ซื้อหน้ากากลิงหรือว่าพี่ยังไม่ได้ซื้อเลย
ยังไม่ได้ซื้อแวะได้ไหมเดี๋ยวตรวจตังค์ก่อนนะไม่มีตังค์เมื่อกี้เติมน้ำมันไม่เข้าด้วยไม่มีตังค์
ใช่ได้พี่
เป็นไงครับเอลอาจจะไม่ได้พูดนะให้ฟัง
จะถึงแล้ว
ให้ฟังเสียงนะว่าในวอนัวนัวจัด
บัมเอาเปล่า
บัมเลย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 
บัมบัม
สีน้ำเงินน้องสีน้ำเงินรถน้ำเงินรถน้ำเงินรถน้ำเงิน
วิชั่นวิชั่นรถมันวิชั่นรถมันเอาดิ
พาเลียพาเลียเอาพาเลีย
พังบอกด้วยรถใครพังบอกด้วยเด้อ
คันไหนเป็นคันไหนดูออกปะ
อย่าลืมลงรถล็อกรถด้วย
พี่ พี่ชวนผม
เอ้ยเอ้ยอย่ามองรถมองรถกูเรียผมเป็นบ้านหลักด้วยนะ
โฟกัสแท็กดิมึงโฟกัสแท็กน้ำเงินดิเอาแท็กน้ำเงินก่อนไป ให้มันพังไป
เออมันต้องเป็นคันคันวะ
ปืนก็ยิงด้วยก็ได้นะ
ใช่
จริงจริงจริง
แท็กน้ำเงินดำน้อง
จริงอ่ะแฟงสั่งดีนะแฟงสั่งดี
น่าจะพังแล้วน่าจะพัง
แฟงสั่งดีแฟงสั่งดี
มีมันคันเดียว
มันต้องโฟกัสเป็นคันคัน
อ๋อ จี ที บี ดำด้วย จี ที บี ดำ
แบ่งแบ่งกลุ่มกันไหมแบ่งกลุ่มกันบัมไหมมีกี่คันวะ
เอ้ยชนกันเอง
พี่พี่พยายามมองพยายามมองไอ้นี่นะผู้เรียสีน้ำเงินเป็นหลักด้วยนะพยายามพยายาม
จะพังแล้วจะพังแล้วจะพังแล้วมันจะลงแล้วมันจะลงมันจะลงแล้ว
เฮ้ยมึงวิชั่นสีเทาเหมือน
วิชั่นวิชั่นรถมันรถมันรถมันมึงฟังมึงฟังมึงเริ่มจับกลุ่มแล้วเร็วๆมันจะลงแล้วเริ่มจับกลุ่มดิเร็ว
ๆเริ่มจับปุ๊บเริ่มจับปุ๊บ
มาต้องเบิกรถมาต้องเบิกรถมาต้องเบิกรถหน้าคุกเร็วๆเร็ว
ๆมาซ้ายมาซ้ายของหน้าคุกมาซ้ายของหน้าคุก
เห็นเปล่าข้างหลังอะตรงตรงที่ออกคุกอะมันจอดลงตัวหนึ่งนะ
ประตูคุกประตูคุกประตูคุกกลับมาให้หมดไม่ต้องบัมแล้วกลับ
มากลับมาประตูคุกๆกลับมาประตู
เร็วๆเร็วๆกลับมาให้หมดกลับมาให้หมดเร็ว
ลงลงพี่ลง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 
ประตู
ใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งฟังผมฟังผมมาหน้าประตูคุกให้ได้ก่อนเร็วๆ
ประตูคุกไป
หลายคนหลายคนนะเยอะนะเยอะนะเยอะนะเร็ว
ๆปืนไอ้เหี้ยเอ้ยกูยิงแท็กแท็กเพื่อนกันเอง อย่าเพิ่งไปไป
กินยาไหม
ดิ
เข้าไหมเข้า
พยายามอยู่กลุ่มเดียวกันพยายามอยู่กลุ่มเดียวกันพยายามอยู่กลุ่มเดียวกันเข้าจะแยกจะแยกจะแยกอยู่ด้วยกัน
อุ้ย
หน่อยเด็กชูเพื่อนหน่อย เพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยเด็กชูเพื่อนหน่อย สวย
เอ็ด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 ชุบเพื่อน ชุบเพื่อนคนนึง
ขึ้น
เฮ้ยโดนปืนยิง
เพื่อนไปรีเพื่อนไปรีเพื่อนไปรีเพื่อน โอ้ยเฮียกากจัด ไปรีเพื่อนรีเพื่อน
เอาเพื่อนขึ้นมาให้หมดนะมึงเอาเพื่อนขึ้นมาให้หมดนะ เอ ซี มึงเอาเพื่อน
ระวังโดนยิงนะระวังโดนยิง มันมีตัวอยู่บนรถมีตัวอยู่บนรถ อย่าแย่งกันเล่น
มึงเอาเพื่อนขึ้นมาให้หมดก่อน เอ ซี อี มึงใจเย็นมันเหลือน้อยกว่า
หลับปะหลับปะไอ้เชี่ยโง่
แท็บเพื่อนเราหรือว่าใครพี่โลหรือว่าอะไร เร็ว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 เนี่ยมันเนี่ยมันเกิดเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเอามาดิ ไม่ตายไม่ตายไม่ตายไปเล่นเลยไปเล่นเลยไปเล่นเลยไม่ตาย
มันลงไปแล้ว
ใจเย็นมึงใจเย็นดิเอ็ดยิงดิพี่
เฮ้ยไอโลเล่นปืนให้หน่อย
ขึ้นรถไปบัมมันดิเล่าเฮ้ยขึ้นรถเด้
เอาเอาเอา
ค่อยเล่นพี่พี่เล่นเลยผมชุบเอง
ตัวขึ้นรถ
ลบลบลบ
ให้ไม่เข้าให้ไม่เข้าไม่ออกไม่ออก
รอรอรอ
สวยครับ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
กับพี่ชายผม
ออกจากไอ้สัตว์กระจ
เกิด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 
ต่อยแล้วต่อยแล้วเล่นไม่ได้ข้างบน
ทำไมถึงไม่ใส่หน้ากาก
เอาพี่
โทษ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 น้อง
ชุบซ้ำเปล่าชุบซ้ำเปล่าลองชุบซ้ำนะ
โง่ไอ้เหี้ยคนละระดับไอ้สัตว์
เมื่อกี้เองตายแล้วไอ้ควาย
เฮ้ยใครยิงอีกจะยิงกูวะ
ตายแล้วตายตาย
เพื่อนดึงเพื่อนเข้ามา
ปล้นเลยมึงปล้นให้หมดเลยมึงปล้นให้
ปล้นให้หมดเลย
มามามาที่ชุบผมหน่อยดิผมมีเกินนะใครมีใครขาดบ้างที่ชุบอ่ะ
ตายดึงศพด้วยปล้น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 
เด้งหน่อยเด้งหน่อยครับเด้งหน่อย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 ครับ
ค่ะเด้งศพหน่อย
เด้งหน่อยครับเด้งหน่อย
สิบคนมีสิบเล่นดีๆอ่าเข้า
เขาล้มเยอะนะพี่เลยเข้า
เลยมาเข้าเลยมาเข้าเลย
พี่ล้มเยอะ
ยาการสตาร์ทหมด
รีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยพี่ต้นกล้าตายรีเพื่อนดิจุบคนนึง
พี่อะไรครับ
เห็นป้ามีดเดี๋ยวจุบหน่อยดิตรงกลางอ่ะจุบหน่อยจุบหน่อย
เอ็ดเอ็ดชุบเอ็ดชุบเพื่อนด้วยเอ็ด
จุบเพื่อนด้วยครับจุบเพื่อนด้วย เอ ซี สวย
รีเพื่อนด้วย
ซ้ำซ้ำ
หกเก้ารีเพื่อนหกเก้า
กระจอกพวกกระจอก
รีขึ้นมารีมึงรีขึ้นมาเอ็มรีเพื่อนเข้ามาก่อน
ไม่ไหวก็ยอมไม่ไหวก็ยอม
มึงใจเย็นมึงใจเย็น
ไม่ไหวก็ยอมนะ
ใจเย็น
ไม่ไหวก็ยอม
ใจเย็นก่อน
ตายเหี้ยงูสัตว์
โอ้ยเหี้ย
ไหวเปล่า
ไหวเปล่าไหวเปล่าแกมึงไหวเปล่า
เอาดิ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นปล่อยมีดเล่นปล่อยมีดเล่นปล่อยมีดเล่นดิ
สวยกระจอกไอ้สัตว์
ชุบอยู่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 
โอเคโอเค
สวยลุงเบล
ใจเย็นมึงเล่นดิ
ชุบแล้วนะชุบแล้วนะผมชุบแล้วนะผมชุบแล้วนะ
จอกจัดไอ้สัตว์
ชุบเองชุบเองเล่นเลย
สี่กระจอกไอ้ควายกระจอกคอนเนอร์เองคอยตัดต่อยสกัดก็ได้คอนเนอร์
แก๊งมึงไหวเปล่าวะแก๊งมึงไหวไหม
นะครับเกี่ยววุฒิครับเกี่ยววุฒิครับ
ตัวเนี้ยตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันล้มอยู่เนี่ยเอาดิเอาดิเอามันดิมันไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรหรอก
ตายแล้วตายแล้วชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
นอนคาอยู่ต้นไม้เนี่ย
นอนตัวที่นอนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวรีบคิด
เอาดิเปิดเลยเปิดเลยพี่เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดหาคิดดิเปิดหาคิดดิ
เปิดไฮคีแล้วครับเปิดไฮคีแล้ว
ห่อได้ห่อเลยนะ
ไปหยิบ
เควินห่อเลยพี่
ห่อเลยไหมห่อเลยไหมห่อเลยไหม
ผมชุบเพื่อนมาผมชุบเพื่อนห่อเลยห่อเลยห่อเลยเควินห่อเลย
มึงไปเอารถเข้ามามึงฟัง
ปลดล็อกปลดล็อกรถปลดล็อกรถ
เอารถเข้ามาก่อนมึงไปเอารถเข้ามาก่อนมึงไปเอารถเข้ามาให้หมดมึงฟังกูไปเร็ว
รถกบไปไหนอ่ะรถกบไปไหนอ่ะ
มึงไปเอารถมาดิเฮีย
ๆไปเอารถ
เฮียอะไรกัน
ดิมึงรออะไรกันวะมึงจะมึงจะปล้นทำควยอะไรกันมึงเออเหี้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวดิมึงรีบห่อปลดล็อกรถก่อนปลดล็อกรถ
ขับใช่ปะ
ปลดล็อกรถ
พี่ขับดีกว่า
พี่โลพี่โลพี่โล
หมดยังห่อหมดยังมึงห่อหมดยังห่อหมดยัง
น้องพี่ขึ้นได้เปล่าขึ้นได้เปล่า
ได้แล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วขึ้นมา
นอกเมืองแล้วนะเอาศพปักนอกเมืองแล้ว
ใครวะเนี่ย
ออกนอกเมืองแล้วทาโร่ออกนอกเมืองนะ
พี่ไปเลย
หน่อยดูเวลาให้หน่อยตอนเนี้ย
เฮ้ยไม่อุ้มอ่ะ ตบให้แล้วอุ้มดี เฮ้ยเร็ว
นี่
พี่เควินออกมาแล้วนะพี่
ไม่ใครเนี่ยไอ้เหี้ยเหลือใครเนี่ยเฟิร์ดเหรอ
เอลกับลีออกมาแล้วนะคะ
มีอาวันตามนอกเมือง
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาศพเดียวพอแล้วศพเดียวพอแล้วขึ้นรถมา
นอกเมืองมีตลอตาม อาวันตาม
เมื่อ
ผมเกมนะผมเกมนะรถพี่แม่งเลี้ยวแข่งชีพหายเลยไอ้สัตว์ เกมนะเกมเกมในเมืองไฮเวย์โรงพยาบาลเกมไฮเวย์โรงพยาบาล
เอลกับลีโดนไล่สองคันนะครับกำลังขึ้นไฮเวย์
ผมผมโดนสองผมโดนสองเหมือนกัน
โดนหนึ่งคันนะ
จะเล่นนอกเมือง
อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไปใครใครรถแรงเล่นนอกเมืองไปเลยเดี๋ยวยื้อให้ผมยื้อให้
ต้องออกไปนอกเมืองทางกล้วยนะ
ยื้อให้เดี๋ยวยื้อให้
ที่กูบอกว่าจะเอาเคสเนี้ย
ไงสี่ล้อ
โดน
ขอให้หลุดขอให้หลุด
แล้วสองคัน
สนุกอ่ะพี่หาน่าจะมา ฮอตามเอลกับลีนะ
เข้าเมืองนะ
ตามพี่อยู่สองคันนะน้อง
อยู่ตรงไหนพี่
พี่เอลอยู่ร้านขายรถเลยขึ้นมาแล้วครับกำลังผ่านไปทางกลาดกลาง
แถวอีโคพี่โดนแถวอีโค
ผมมาเล่นนอกเมืองกับพี่เคอร์วิน อยู่บ้านลาคอสเก่า
หน่วงมาก
เออในเมืองมันหน่วงมาก
พี่แตกสามล้อแล้ว
อยู่เขาเมืองนะ
พี่แตกสามแล้วแตกสามเหมือนกัน
อยู่หน้าทีซีตำรวจสองฮอหนึ่ง
แตกสี่นะ พี่โดนพี่โดน
ฮอมาพี่ฮอมา
ไม่ไหวแล้วตำรวจเยอะ
หนูยังมีฮอตามคันเดียวอยู่
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
กาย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 
ตำรวจสามฮอหนึ่งอยู่หน้าทีซีน่าจะเกม
ชนในสัตว์แต่ตลอชน
นะ มาแล้วเยอะเลย
ตำรวจตามพี่สามพอ
แถวเลเวล โล่งมาก
ครับแย่งหน่อยหมอสวยครับ
โอเคเกม
เอาล็อกกันเองอีกทีนี้
โอเคเกมสนุกไหมสนุกเนาะ
ครับผมครับพี่เลิฟ
ผมตายปะผมกำลังจะวิ่งหนีเลยไม่เป็นไรสนุกสนุกสนุกไหมสนุกไหมคะ
แล้วคนตัวครับ
ครับผมเยสเอลเส้นไปแล้วเป็นไงห่อเลยแคร์ไหมก็ไม่แคร์บินจ่ายไหมไม่มีแล้วถ้าติดคุกกันหมดเราจะทำอย่างไร
เอ้ยนี่ไงตรงนี้กรุ๊ปเรากรุ๊ปเราอยู่ตรงถนนนะไอ้แบงค์ลงไปไอ้แบงค์ลงไปไอ้แบงค์ลง
เอ็ดเด้งเลยเอ็ดตายเด้งเลยชุบได้ดีชุบได้ดี
โอ้ยโทษโทษโทษไอ้ห่อวะเย็นเย็น
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
เพื่อนอะเพื่อนเพื่อนอะเฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา
รอมาตลอมาเก็บอาวุธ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 
เอ็ดเก็บอาวุธเลยเอ็ดเก็บอาวุธเลยเอ็ดเก็บอาวุธเลย
ไหวหรือเปล่าครับไหวหรือเปล่าครับ
ไหวปะครับเนี่ยไอ้เหี้ยตามพวกกูเนี่ยมึงตามพี่กูมึงไหวปะเนี่ย
มีเพื่อนเราตายอีกไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มีแล้วพี่เอล
โอเค
พี่เอลเล่นดีจัดพี่เอลเล่นดีจัด
ขอบคุณครับ
จะเก่ง
ดีนะตำรวจอยู่ตำรวจอยู่นะตำรวจอยู่นะเก็บอาวุธตัวเอ็ด
แรกๆก็ดีแต่ปากอะ
เพื่อนเราเพื่อนเรา
มันก็มีแต่ปากเหรอวะ
พี่บอลเควินอยู่ไหนอ่ะ
กูมึงไหวปะ
ลีไปไหนอ่ะ
พวกกูยังไม่หมดเลยมึงอุ้มแล้วมึงไหวปะเนี่ย
หาศพเพื่อน
ลี
แยกย้าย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 
แบงค์ขึ้นไอ้แบงค์ขึ้นมา
เราอย่างน้อย
กลับมากลับมาหน้าคุกกลับมาหน้าคุกอยู่ไอ้กลับมาบาด่วนด่วนเลยด่วนด่วนด่วน
โอ้อย่างเยอะไอ้เหี้ย
โรงพยาบาลเลยเขาเยอะเขาเยอะจัดเลยเยอะจัดเลย
เล่นแม่งดิ
ดิเข้าตามเพื่อนหน่อยเขาเตือนการหลุดนะพี่การหลุดนะ
ไปเลยใครรู้ไปทันขึ้นไป ใครเตือนแล้วดันขึ้นไปใคร
เพื่อนได้รีเพื่อนใครตายบอกใครตาย รีเพื่อน
ชุบเพื่อนดิหกเก้าชุบเพื่อนขึ้นมา
ไปชุบไปชุบไปรีบไปตีไปเล่น รีเพื่อนรีเพื่อนรี
เอฟ บี ไอ open up freeze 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 เอฟ บี ไอ open up
เก็บอาวุธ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 
แต่ไอ้ตุ๊บไอ้สั้นแล้วตุ๊บสั้นแล้ว